สวัสดีครับ สวัสดี YouTube Channel วันนี้อยู่กับพวกเราช่องวัยรุ่น โฟวิล มื้อนี้เฮาสิมาพา พาพี่น้องมาเบิ่งการปล่อยปลานะครับ ทางนี้เลยครับทางนี้เลย มื้อนี้เฮาได้ไปนำ ลูกพันธุ์ปลามานะครับ ลูกปลาพันธุ์ปลา เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ จำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยครับ ส่วนอยู่ในกระชัง อยู่ในกระชังก็มีอยู่แล้ว ประมาณ ร้อยห้าสิบ ถึงร้อยเจ็ดสิบตัวครับ ที่เด็ดของเฮาอยู่นี่ครับ ที่เด็ดของเฮา ที่เด็ดของเฮาคือ โอ้โหหัวเสียบหัวเสียบ ปลาบึกครับ ปลาบึกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหมครับ ตากล้อง
ครับ
ปลาบึกจำนวนหกตัวนะครับ ตอนนี้เฮาก่อนเฮาสิปล่อยนะครับก็เกือบที่ทุกคลิปแล้วครับ ผมได้ อ่าผมได้แนะนำนะครับว่า ผมได้แนะนำว่าเขาควรสิเอาถุงปลาถุงลูกปลาของเขาเนี่ยครับ เนี่ย ปึ๊บ แบบนี้นะเขา นำมาลอยน้ำไว้ก่อนนะครับ นำมันลอยน้ำหรือให้เขาปรับอุณหภูมิ ให้เขากับน้ำก่อนว่า ก่อนเขาสิปล่อยนี่ ให้เขาปรับอุณหภูมิร่างกายของเขาเขากับสภาพน้ำก่อน ไอคิวไทยมันตรงๆนะครับ ขาว่านั่น ปลาเขาสิเกิดอาการนอกน้ำครับ ตอนนี้ของผมนี่ผมแซมาประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ บัดนี้ตอนนี้เขาสิทำการปล่อยนะครับ อ่าเป็นปล่อยเป็นปลาดุกก่อนเลยครับ ปลาดุกบิ๊กอุยครับปลาดุกบิ๊กอุย หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าตัว ร่วมกันที่เป็นประมาณ ในกระชังนี่ปลาดุกของเฮาก็ดี ประมาณอ่า สองร้อยสองร้อย ประมาณสองร้อยแปดสิบครับ ครับปล่อยลงไปแล้ว มืออื่นตอนสายๆประมาณจักสองโมงกว่าสิเฮาก็จะทำการให้อาหารน้องปลาเขาครับ มา ปัจที่นี่เขาสิทำการปล่อยน้องปลาบึกครับเดี๋ยวเอาฟังพี่ครับตากล้อง โอ้ เห็นปลาหน่อยว่าปลาหน่อยเฮา ซุ่มปลาขาวปลานิ่นปลาในที่เฮาเอามาลงก่อน ลอยเต็มเลยครับ น้องปลาบึกเขาสิปล่อยเขาออกเองครับบ่เหมือนปลาดุกครับ เขาสิปล่อยน้ำเข้าถุงครับไอ้คิวตากล้องหันมาใกล้ๆปล่อยน้ำเข้าถุงครับ สิให้เขาว่ายออกมาเองครับ เขายังไม่ทันเจอทางออกครับเขาก็ต้อง งอถุงเอาเขาเข้าใจว่าทางนี้เป็นทางออก เหมือนเขาสิได้เที่ยวออกแล้วครับ น้องเขาบ่ยอมออกมาเลย ที่ไรเขาออกมาครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ปึ๊บไปแล้วครับหนึ่งสองครับตัวที่สามมาย่อมออกเอา เห็นไหมครับ ออกไปแล้วครับตัวที่สามสี่ เอามันหกตัวนี่มา ตอนนี้วนอยู่ตีนผมนี่ครับ มันน้องเขาสิยังบ่คุ้น โอ้บ่แม่นหญ้า <laughs> เหมือนป่ามาวนอยู่ตีน อ่าขึ้นไปห้องถอยขึ้นไปตากล้อง ล่มล่มล่ม อ่า กะ คลิปก่อนหน้านี้ที่เฮาทำการบันทึกไว้เฮาก็ยังบ่ทันได้ เอ่อยังบ่ทันได้ตัดต่อยังบ่ทันได้ แก้ไขส่วนที่ว่ามันบ่ดีออกไปนะครับ กะเฮาสิขออนุญาตเอาคลิปนี้ลงไปก่อนนะครับ แล้วคลิปที่ว่าเฮาปล่อยปลาซุ่มปลานิ่นปลาใน ปลาขาวสะเพียนเดี๋ยวเฮาสิเอาลงตาม อ่าเอาคลิปลงอัพลงที่หลังนะครับ เฮาสิขอเอาคลิปนี้ลงก่อน รวบรัดตัดตอน เร็วดี นี่คิวดูใครเห็นว่าซุ่มปลาหน่อยเห็นบ่ เห็นบ่หัว อืม เอาเอาวานหัวอาหารเนี่ยมันจักหน่อย เอามามาเบิ่งมาทายอีพอสิวานให้ ลูกปลาก็ได้หนึ่งสัปดาห์ครับ เห็นบ่ครับ
ซูมแล้วเนี่ยครับ
บ่ต้องซูมถอยออกมาครับถอยออกมาปกติเลยครับบ่ต้องซูม
ยุ่มยำยุ่มยับเลย
เออให้เห็นแค่นั้นล่ะ อืม สำหรับทางหัวอาหารตอนนี้เฮาเพิ่งเริ่มปล่อยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ หัวอาหารก็ดี บ่มั่นใจว่าสิตกเดือนละจักกระสอบเดี๋ยวเฮาค่อยสิมาคำนวณกันเฮาสิมา แจ้งลงคลิปแจ้งเรื่อยๆว่าขั้นตอนแบบใดแล้วก็ที่เฮาก็สิทำการ อ่า ทำการ ทำการเฮ็ดอ่าการขยาย อี เอ็ม บำบัดน้ำเสียนะครับ ทางเฮาก็ดีได้ ได้ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งว่าการเฮาเฮ็ดจุลินทรีย์ขยายจุลินทรีย์ อี เอ็ม นี่เฮาสิกำจัดน้ำเสียกำจัดของเน่าในน้ำมันสิแบบใดครับ แล้ว บัดนี้คลิปนี้เฮาก็น่าสิหมดแล้วเนาะแต่คิดว่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ไม่ครับ
อ่าโอเคครับงั้น เอาเป็นว่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe ให้นำด้วยครับให้ช่องวัยรุ่นโฟวิวของเรานะครับช่องน้องใหม่ฝากติดตามนะครับสำหรับโอกาสนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกัน อี พี ต่อไป ไปเลย